สวัสดีครับวันนี้ครับมาดูดเขาครับพี่น้องครับ นี่ครับมาดูดเขามาลัดหนูครับ นี่ครับมาสองผีบาครับ สองผีบาครับ นี่ครับได้ลุ้นกันครับว่าสิมีหนูบ่ครับให้นี่ครับเพราะว่า มันมีหนูครับให้นี่ครับ ติดตามเมืองครับมันสิมีบ่ครับ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับพี่น้องช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ไม่อยากไป
ช็อตเด็ดนะครับพี่น้อง ช็อตเด็ดไปจีคู่ครับ นี่นั่น นั่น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 เขานี่นี่ นี่เขานี่เขานี่นั่นนั่นปุ๊บปุ๊บในล้อรถในล้อรถมุดใต้ท้องมุดใต้ท้อง มุดใต้ท้องใต้ท้อง ได้บ่ได้บ่ เออได้หางนี่หางจับคอจับคอ เอ้ยสุดยอดสุดยอด
กูล่ะเออกูไปกูยังว่าต้นหนูสับกัดอะไรที่เปล่า
โอ้ย
ขาว ตัวขาวขาวเออตัวมันเป็นไง ตัวมันเศร้าใหญ่กว่านี้อีก มันต้องมีเลยเนาะ ว่ามันความมันอีกใหญ่กว่านี้ เออมันต้องมีแล้ว
ใส่ โอ้ หน่อยหน่อยหน่อยไหนโซ่มึงผีบ้าผีบ้า เอ้ยหมานตัวแรกหมาน เบอร์ครับตาลูกกันดีครับผ่านมีครับพี่น้องครับ สวัสดีเลยพี่น้อง การมืดดิ เออ ตัวขาว โอ้สวัสดีพี่น้องเลือดซิบ ว่าแล้วทายประทัดพี่น้องเอ้ย สวัสดีเลยพี่น้อง
บอกแล้วคว้างนี่ละคว้างนี่ละ บ่ซ้ำเก่า ซ้ำเก่า
ซับเก่า
ลูกมันล่ะคือตัวนั้นตัวแม่น่ะคือตัวนี้เราแบบ
การกูให้กูไปเรียน
พี่น้อง
เน่า
สวัสดีแล้วพี่น้องสองแล้วสองแล้วสองแล้วพี่น้องสองแล้ว สองแล้วพี่น้องสองแล้ว ช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ด
อันนี้ยัง
เออทั้งทั้งล่างเลยยังทำดี
แบกขวาคอรัดคอรัดคอรัดมา
โอ้ย
นี่ครับใกล้จะเหมือนแล้วครับนี่มึงนายนี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะถือบัตรอยู่กูซาเลย
อยู่ซา
ใช่มึงกินเด็ด
ปากหน้าวันอยู่ซาเลย
ใช่
เลือดสาด
มันซาเลยมัน โอ้ตัวใหญ่เนี่ย
หนูตัวใหญ่เนี่ยมันเข้าหันนั่น
เขาหู้แหละเขาว่า
มันมีหางอยู่
เออ
โอ้โหแต่หูแป้นเด้ อุดหูไว้ก่อนเพื่อมีตัวอื่นได้
มันออกก็เดียวแล้ว
เออ
โอ้ยหนูทองขาวกับ
ครับอีกนานนึงครับ มาพี่น้องลุ้นกันครับ พูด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 ช็อตเด็ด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  ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ใส่ใส่ใส่ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ด ช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ด พูดอีกพูดอีกพูดอีก เดี๋ยวตัวไหนไปก่อน ใส่พี่น้องใส่ใส่ นี่นี่คุบคุบคุบ พลาดหน้าอีกแล้วพี่น้องพลาดหน้าอีกแล้ว
อยู่นี่ครับ
จับหัวจับหัว อู้หนูผูกไงบ่เห็น เอออีกแล้วครับพี่น้องครับ อีกแล้ว
โตพี่น้อง
เออ ทางคุณได้แล้วทางคุณได้แล้ว โอ้ยสุดยอดพี่น้องสุดยอด โอ้ยเกือบกู โอ้ยหัวท้ายปลอกกูครับ สี่โตครับพี่น้องครับ สี่โตสี่โต โอ้ย ครับสี่แล้วครับ โอ้ สี่แล้วครับพี่น้องครับสี่แล้วสี่แล้ว รุ่นมึงครับสีมีอีกบ่ครับพี่น้องครับ รุ่นมึง สุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ คุณสิบมีครับให้นี่ครับ ขอจบคลิปลงมาเพียงเส้นนี้เลยเนาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ